สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้เป็นวันทำงานของทุกคนใช่ไหมคะเราตั้งชื่อ random ว่า กรรมดีอันใดกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบกับสิ่งใดกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใดที่จะเข้ามาภายใน7วันนี้นั่นเองนะคะกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบกับสิ่งใดทุกคนมีกรรมดีนะคะกรรมชั่วกรรมดีมีด้วยกันทั้งนั้นแต่เราขอยกถึงและพูดถึงกรรมดีนั่นเองนะคะถ้าใครเข้ามาดูณช่วงเวลาไหนหมายถึงนั่นหมายถึงความว่ากรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งนั้นนั่นเองนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้กรรมดีของคุณ กำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใดณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมนี่คือสามดาบนะคะถ้าคุณทรมานจิตใจมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ยอมปลดล็อกตัวเองเหมือนว่าคุณเจอสถานการณ์นี้มาแต่คุณไม่ยอมปลดล็อกคุณจะได้ปลดล็อกตัวเองสามดาบคุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจความเจ็บปวดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเจ็บปวดในเรื่องความรักเจ็บปวดในเรื่องการงานเจ็บปวดในเรื่องอะไรก็ตามแต่นับจากนี้คุณจะได้หลุดพ้นเพราะอะไรคะ เพราะนี่อะไรคะ Queen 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 เสีย King นะคะ King of Pentacles นะคะนี่คือด้านการเงินของคุณนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ค้าขายอะไรตอนนี้เวลานี้ถ้าสถานการณ์ทำให้คุณอ่อมทำให้คุณยมตอนนี้ให้คุณลุกคุณสู้เพราะอีกไม่นานชีวิตธุรกิจของคุณนี่คือกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้หลุดออกจากความอ่อมความยมในสภาวะจิตใจของคุณแล้วคุณจะเป็นคนใหม่ที่หล่อเหลาและสวยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไพ่อันนี้มีทั้งถ้าเป็นคิงไพ่สำหรับนี้จะมีคิงทั้งผู้ชายผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ธุรกิจการงานการเงินของคุณครอบคลุมไปทุกเรื่องราว คุณเป็นนักบริหารจัดการตัวยง คุณมีนะคะ1คน1คนใน2ร่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณมีหยินหยางอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบกับโปรเจกต์งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะนำพาเงินทอง เงินทองครั้งนี้เป็นเงินทองมหาศาล คุณเป็นคนใจดี ใจดีมากๆ ไม่ใช่ใจดีธรรมดา ใจดีแล้วก็เลี้ยงลูกน้องเป็นนะคะ แล้วถ้าคุณมีความทุกข์ความอ่อมความยม คุณทุกข์ไม่ได้นานหรอกค่ะ เพราะความมีบารมีของคุณนะคะ ลูกน้องขนาดคุณจมขนาดไหน เมื่อลูกน้องเห็นว่าคุณจมคุณทุกข์คุณอ่อมคุณยม ลูกน้องจากที่เคย นะคะ พอเห็นคุณเป็นแบบนี้ ลูกน้องของคุณบริวารของคุณ เขาก็จะมาถามคุณว่าคุณเป็นอะไรนะคะ คุณจะเศร้าไม่นานนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นะคะ กรรมดีของคุณจะทำให้คุณได้เจอโลกใบใหม่นะคะ โลกใบใหม่ที่แสนสดใส ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ นี่คือ Two of Wands นะคะ ความสุขความรักครั้งใหม่ ถ้าคุณอยากมีหุ้นส่วน คุณจะได้หุ้นส่วนในชีวิต คุณจะเจอโลกใบใหม่ของคุณ โลกที่มันทำให้คุณมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ เตรียมรับข่าวสารดีๆในเรื่องการเงินและการงานในหุ้นส่วนก็ได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณปรารถนาตอนใดนะตอนนี้ สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเป็นจริงตำแหน่งหน้าที่การงานโอกาสใหม่ๆ ทางด้านการงานและหุ้นส่วนคุณนั่นเองนะคะ เพราะภพตนุของคุณคือ Two of Wands 2ไม้เท้านั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องงานและเรื่องความสุข เพราะโลกใบใหม่ของคุณกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณมีอาณาจักรเป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นคนร่ำรวยนะคะ ดูสิคะ มีทองมีเส้นมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง แต่คุณเป็นคนที่ดีค่ะ ถ้าถามแม่หมอนะ Four of Pentacles คือมีเงินรู้จักเก็บรู้จักออมเงิน ไม่อยากใช้จ่ายเงินหวงแหนเงินนะคะ อยากได้ อยากได้ อยากนู่นอยากนี่ แต่ไม่อยากจ่ายเงินของตัวเองนะคะ แต่ถ้าใครเอามาให้ฟรีก็ดีค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไร จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ จะขายอสังหาริมทรัพย์ คุณก็คิดถี่ถ้วนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนี่คือ Four of Pentacles หมายถึงธุรกิจการงานของคุณ บ้านคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะนี่คือกรรมดีของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบนับจากนี้ถ้าคุณปรารถนานะคะ คุณจะมีโชคมีลาภโชคลาภครั้งนี้มาจากไหนคะวันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนก็ได้นะคะ ภายใน 7 วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภโชคลาภครั้งนี้อาจจะเพื่อนพาไปเลี้ยงข้าว คุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ครั้งนี้เพื่อนนะคะ ธุรกิจค้าขายเขามาเสนอให้คุณนะคะ คุณเสนอไปตอนแรกคุณเสนอไป 10 ล้าน อยู่ดีๆ ก็มีคู่แข่งแล้วอยู่ดีๆ เขาเสนอมาให้คุณอีก 20 ล้าน อย่างนี้ค่ะ เพราะคุณทำงานดี นี่ก็หมายถึงโชคลาภเหมือนกัน บางคนเพื่อนพาไปเลี้ยงข้าว 5 บาท 10 บาท นั่นก็คือโชคลาภนะคะ นี่คือ Ace of Pentacles การเงินของคุณ กรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลบางคนถูกลอตเตอรี่ 47 ใบ ลูกดวงของแม่หมอนี่แหละค่ะ ถูกประจำเลย เพราะว่าเขามาขอพรกับแม่หมอตลอดนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดตลอดนะคะ ต่อค่ะ นะคะ นี่คือ Page of Pentacles นะคะ ดวงการเงินของคุณปังมาก คุณจะมีโชคตลอดภายใน 7 วันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เพื่อนจะเอาเงินมาให้นะคะ คู่ค้าจะทำสัญญาของกับคุณอย่างง่ายดายนั่นเองต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะนะคะ นี่คือชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น The Death ครั้งนี้หมายถึงว่าคุณจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ เหมือนตัวนี้เปลี่ยนการเปลี่ยนผ่าน ถ้าคุณได้ดูวันนี้ คุณนับไปอีก 7 วัน ตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไม่ว่าคุณมาดูวันไหนก็ตามแต่ แล้วคุณนับไป 7 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 ไปตั้งแต่คุณมาดูนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับเพราะกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเหนือความคาดหมายและน่ามหัศจรรย์นั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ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 ก็ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าคุณยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง King of Pentacles คุณเห็น King of Pentacles และ King of Pentacles ไหมคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้ธุรกิจการงาน กรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ ในเรื่องธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ นี่คือ King of Pentacles แต่เป็นผู้หญิง นี่คือ King of Pentacles แต่เป็นผู้ชาย มาย้ำเตือนว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ณ ตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาเป็นการค้าระหว่างประเทศยิ่งคุณทำงานอยู่ต่างประเทศ เห็นเงินดอลลาร์ไหมคะ เห็นเงินไหมคะ เงินดอลลาร์อยู่ที่เขากวาง นี่แหละค่ะ ความสุขที่คุณจะได้รับธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบัน บางคนอาจจะมี การขยับขยายสาขาจากที่ทำงานประจำอยู่แล้ว คุณก็จะมีงานที่2นะคะ เป็นงานเครือข่ายออนไลน์ เป็นโลกใบใหม่ก็ได้นั่นเอง นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ กรรมดีของคุณคือการเงิน การเงินจะหลั่งไหลเข้ามา ธุรกิจของคุณจะดังเปรี้ยงป้าง จากที่เคยซบเซานะคะ เพราะ The Death มาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขึ้น King of Pentacles 2 อัน 2ใบนะคะ 2 ใบขึ้นพร้อมกัน นี่หมายความว่าสิ่งไม่ดี กำลังจะหลุดพ้นออกไปจากคุณ กรรมชั่วหยุดพักชั่วคราว กรรมไม่ดีของคุณนะคะ ไม่พูดคำจำ กรรมไม่ดีของคุณหยุดพักชั่วคราว เพราะช่วงนี้กรรมดีของคุณเดือนสิงหา ใครทำไม่ดี ใครทำชั่วจะเห็นผลอย่างนั้น แต่เราเชื่อว่าลูกดวงของเรา FC ของเราเป็นคนดีจะได้รับแต่สิ่งดีๆกลับคืนไปนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะ คุณก็รักลูกคุณมาก หวงแหนลูกคุณมากนะคะ คุณเป็นคนมีความวิตกกังวลในเรื่องลูกของคุณ แต่คุณให้ปล่อยวางนะคะ เพราะเขาก็โตแล้ว บางคนลูกโตแล้วก็ยังรักลูก เข้าใจค่ะว่ารัก แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราห้ามมันไม่ได้ คุณทำตัวสวยๆนะคะ ทำตัว มีเสน่ห์ก็พอค่ะ เพราะตอนนี้เวลานี้แสงออร่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะ ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความสุข Queen of Cup คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้คุณเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกคนรอบข้าง นี่คือกรรมดีของคุณ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณ หรือเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือลูกน้องคุณก็ตาม นี่แหละค่ะ กรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับตำแหน่ง ถ้าเป็นราชการนะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นระดับซีใหญ่กว่าเดิม แต่ถ้าคุณทำธุรกิจ ตอนนี้ธุรกิจการงานของคุณเฟื่องฟู ไม่ว่าการงานแบบไหนก็ตามแต่ คุณเป็นคนที่มีความสุข คุณเป็นคนสวยอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับโลกใบนี้ และเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับเพื่อนร่วมงานของคุณ ให้กับองค์กรของคุณ คุณมีความโดดเด่นจนหาตัวจับยาก ถ้ามีใครบางคนมาถามคุณว่าเพื่อนร่วมงานมาถามคุณว่าทำไมเดี๋ยวนี้คุณมีออร่าจังเลย ทำไมเดี๋ยวนี้คุณสวยขึ้นจังเลย คุณดูพาว สีสันผิวพรรณของคุณก็ดูมีออร่ามากขึ้น คุณไปทำอะไรมาเหรอ นั่นแสดงว่า คุณไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ด้วยความคุณมีพลังบวกพลังงานที่ดีๆ ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจของคุณ มันก็เลยแสดงออกทางผิวพรรณของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขนะคะ ความสุขของคุณตำแหน่งหน้าที่การงานเหมือนแสงตะวันวันใหม่ ต้อนรับแสงตะวันวันใหม่ชีวิตคุณเหมือนนกยูงไม่เหมือนนกยูงได้ไงคะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือความสวยความมีออร่าของคุณ แม่นางนกยูง แม่นางนกยูงทองนั่นเอง นี่คือความสุขของคุณ ความสำเร็จคุณปรารถนาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และในครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะนะคะ Ace of Pentacles Ace of Pentacles แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ ตอนนี้เรื่องการเงินคุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการเงินค่ะ เพราะถ้าการเงินคุณขัดสนคุณหมุนไม่ทันนะตอนนี้ กรรมดีของคุณจะส่งผลให้คุณ balance เรื่องการเงินได้ คุณจะกังวลได้ไงคะ ในเมื่ออีกไม่นานนะคะ ภายในเดือนสิงหานี้ ชีวิตของคุณจะมีแต่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มีแต่คำว่าร่ำรวยมั่งคั่งและเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ ธุรกิจค่ะ การงานก็มีการขยับขยาย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องการเงินค่ะ เพราะคุณขึ้นราชาถือเหรียญตั้ง2ใบนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Three of Wands Two of Wands แล้วก็มา Three of Wands นะคะ Three of Wands หมายถึงว่าธุรกิจการงานของคุณอาจจะเป็นธุรกิจการงานที่3 บางคนกำลังมองหาซื้อที่ซื้อทางซื้อคอนโดเป็นของตัวเองนะคะ ขยับขยายสาขาธุรกิจการงานของคุณ ถ้าใครปรารถนาจะมีเบบีคุณจะมีเบบีถ้าคุณปรารถนาอยากมีบ้าน คุณจะมีบ้านเป็นของตัวเอง คุณเห็นคอนโดไหมคะ แล้วก็บ้านจัดสรรที่คุณถืออยู่ว่างนี้ หรือโรงงาน คุณอยากจะมีโรงงาน ขยายโรงงานของคุณ คุณก็จะได้ขยายธุรกิจของคุณ คุณก็จะได้ขยายไปนอกประเทศ ไม่ใช่อยู่แค่ในประเทศนั่นเองนะคะ ไม่ว่าธุรกิจการงานของคุณจะเป็นแบบไหน ตอนนี้คุณมองหาทำเลที่ทางสำหรับสร้างบ้าน ขายบ้าน หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะกรรมดีของคุณ กรรมไม่ดีหยุดพักไปก่อนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรื่องการเงินของคุณที่คุณระวัง ที่คุณมีความเป็นกังวล คุณจะกังวลไปทำไมคะ ในเมื่อคุณจะมีโชคมีลาภธุรกิจการงานของคุณ The Death และ The Tower มันจบแล้ว แต่ก็ให้คุณระมัดระวังเรื่องนะคะ หน้าที่การงานนะคะ เมื่อคุณขึ้นตำแหน่งใหม่ หรือคุณอยากซื้อที่ซื้อทาง ก็ให้คุณคิดทบทวนให้ดีเท่านั้นพอค่ะ เพราะกรรมดีของคุณตอนนี้กรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้กรรมไม่ดีหยุดสต็อปไว้ก่อน หรือหลุดออกไปจากชีวิตณช่วงเวลานี้ภายในเดือนสิงหาคมนี้ภายใน7วันนี้ไม่ว่าคุณเข้ามาดูตอนไหน ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนั่นเองแล้วคุณจะได้รับโอกาสใดคะ The Moon นะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ บางคนมีความเป็นกังวลอยู่นะคะ มีความเป็นกังวลอยู่เนืองๆณช่วงนะคะ กลางคืนคุณก็อาจจะมีคิดเล็กคิดน้อย คิดเป็นกังวลให้ปล่อยวางค่ะนะคะ เพราะเราไม่สามารถควบคุม control บางสิ่งบางอย่างเราคิดไว้แล้ว แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด ยิ่งเราล้มแล้วเราต้องลุกขึ้นให้เร็ว ไม่ใช่ล้มแล้วนอนเลยไม่เอาค่ะ ล้มแล้วต้องลุกขึ้นวิ่ง แม้ว่าบาดแผลจะมีก็ตาม บาดแผลทำแผลเสร็จเราก็ต้องวิ่งเท่านั้นเพื่อไปสู่เส้นชัยให้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะคุณจะได้รับอิสระเห็นไหมคะ The Fool แล้วก็ The Moon แล้วก็ The Fool นะคะ คุณจะได้รับอิสระรับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง The Fool ครั้งนี้มีทั้งดีมีทั้งไม่ดี คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมีความสามารถ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความฉลาดความสามารถของคุณ คุณความฉลาด อย่าเพิ่งเปิดเผยให้ใครได้รู้ความฉลาดของคุณนะคะ ฉลาดได้แต่ต้องรู้ทันเกมของคนอื่น เพราะถ้าคุณไม่ทันเกมของคนอื่น ความฉลาดอาจจะเป็นภัยของคุณก็ได้นั่นเอง สักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นภัยมาทำร้ายคุณก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เราบอกไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราเห็นหลายคนแล้วฉลาด เมื่อเราเปิดเผยความฉลาดให้คนอื่นรู้เร็วเขาก็จะอ่านเกมเราออก เมื่อเขาอ่านเกมเราออกนะคะ เขาก็จะจับ นะคะ จุดอ่อนของเราได้ เมื่อเขาจับจุดอ่อนของเราได้ เราก็จะเสียเปรียบเขานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Lover นะคะ รักตัวเองค่ะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ให้คุณรักตัวเอง ความในอย่าออก ความนอกอย่าเข้า แม้ว่าคุณจะมีความสุข มีโชคลาภเข้ามา มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ให้คนอื่นมองว่าคุณยังไม่ได้มีเงินทอง ไม่ได้มีอะไร คุณยังอยู่สถานะเหมือนเดิม คืออ่อม คือยมเหมือนเดิม แต่คุณก็หลั่นล้าได้ แสดงให้เขารู้ว่า แม้คุณจะเจอสถานการณ์หนักๆ คุณก็ยังหลั่นล้าได้แบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้ามันซ่อนได้ก็ซ่อนไว้ให้ลึกเท่าที่จะลึกได้นั่นเองนะคะ รักตัวเองให้เป็นและที่สำคัญ เราบอกเลยนะคะ ให้คุณรักตัวเองให้เป็น ถ้าเมื่อไหร่คุณรักตัวเองเป็น คนทั้งโลกก็จะมารักคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบถ้านะคะ ถ้าใครยังไม่มีความรัก จะมีคนมามอบความรักให้คุณ มามอบหัวใจหนึ่งเดียวให้คุณ นี่คือหัวใจของคุณ ถ้าคุณไม่อยากรักใคร คุณก็รักตัวของคุณเอง นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ มายื่นข้อเสนอดีๆ เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องหัวใจ ให้คุณรู้สึก 14 อีกครั้ง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ลูกคุณหลานคุณหรืออะไรก็ตามแต่จะมาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง จะมีข่าวดีให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับความสุขทำให้จิตใจของคุณยิ่งมีความสุขเป็น2เท่าเพราะขึ้น The Lover แล้วก็ Two แล้วก็ Knight of Cups นั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็นับจากนี้นะคะ The Tower เหรอคะจบไปแล้วค่ะนะคะ จบแล้วลุกขึ้นให้เร็ว ตอนนี้เวลานี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องการเงิน คุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านการเงิน จะมีคนที่อายุ 25 ปีขึ้นไป มามอบข่าวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะคะ เรื่องโอกาสใหม่ๆทั้งเรื่องการเงิน อาจจะเป็นลูกน้องบริวารของคุณก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้ อาจจะเป็นญาติของคุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายหรือผู้หญิง ที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไปนั่นเอง แล้วคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ คุณจะเห็นช่องทางทางด้านใหม่ๆในด้านการเงิน เงินของคุณจะเฟื่องฟูจนถึงราชาถือเหรียญ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้สิ่งไม่ดี สต็อปไว้ก่อนนะคะ พลังงานลบๆ พลังกรรมไม่ดีที่คุณสร้างกรรมไม่ดีไว้ ตอนนี้กรรมไม่ดีพักเบรกอยู่นะคะ ไม่ใช่พักเบรกค่ะ เพราะว่ามันขึ้น The Tower นะคะ Tower ก็คือโอ้โหจบลงแล้วนะคะ มันจะเกิดขึ้นอีกก็ต่อเมื่อคุณสร้างเวรสร้างกรรมอีกนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตใหม่นะคะ เหมือนคุณได้จบปริญญาชีวิตอีกครั้ง นี่คือปริญญาชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่ศึกษาเชี่ยวชาญ ไม่ว่าคุณอยากทำอะไรตอนนี้เวลานี้ ให้คุณเป็นผู้ศึกษาเชี่ยวชาญแม้งานนั้นมันจะหนัก คุณก็ต้องทุ่มเทเพื่อที่จะได้ไปอยู่ในจุดที่สูงสุดเห็นคุณรับปริญญาไหมคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ตอนนี้เหมือนคุณเพิ่งรับปริญญา ปริญญาตรีอีกครั้ง แต่นี่คือปริญญาชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ด้วยความที่มานะบากบั่นของคุณ คุณก็เลยประสบความสำเร็จ การที่คุณประสบความสำเร็จในครั้งนี้ คือตัวตนของคุณนี่แหละค่ะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณลุกและยิ้มให้กับตัวเองเสมอนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับปริญญาชีวิตของคุณนะคะ ปริญญาที่ไม่มีใครออกข้อสอบ แต่คุณเป็นคนออกข้อสอบเองและหาคำตอบด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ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 นี่คือ The Empress นะคะถ้าคุณเป็นคุณแม่ถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณเป็นคุณแม่ที่ใจดีคุณเป็นผู้หญิงสวยและรวยมากค่ะสวยและรวยมากเลยค่ะคุณมีความเป็นห่วงลูกคุณว่าลูกคุณจะจบปริญญาตรีไหมจะประสบความสำเร็จในชีวิตไหมเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะเพราะเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นตัวตนของคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายความสุขของคุณเข้ามาหาคุณแล้วกรรมดีของคุณบางคนจะได้แต่งงานอยู่ดีๆได้แต่งงานนะคะแต่งงานกับคนชาวต่างชาติหรือบางคนอาจจะมีเบบีบางคนนะคะอายุมากแล้วครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีกลับมาหาคุณอีกครั้งไม่ใช่เศรษฐีธรรมดาแต่เป็นเศรษฐีนีร้อยล้านพันล้านนั่นเองนะคะเพราะมันขึ้น The Empress แล้วคุณเป็นผู้หญิงที่ support ทุกคนที่อยู่รอบข้างเป็นคนใจดีถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนพระแม่กวนอิมพระแม่ธรณีพระแม่ลักษมีนั่นเองนะคะนี่คือ The Empress ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้เจอภรรยาที่มีความกลมกล่อมสวยรวยมีเสน่ห์มีออร่าฉลาดนะคะคู่ควรและเหมาะสมกับคุณนั่นเองนะคะต่อค่ะ นะคะเรื่องการงานนะคะถ้าคุณมีกังวลเรื่องการงานนะคะคุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการงานแน่นอนการงานมันก็ต้องมีการงานมันก็ต้องมีอุปสรรคคุณแก้ไขสถานการณ์อุปสรรคครั้งนี้ได้อยู่แล้วค่ะเพราะคุณมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ไม่ว่างานมันจะหนักขนาดไหนถ้าคุณมีใจรักแม้งานนั้นคุณจะไม่เคยจับแม้งานนั้นคุณจะต้องรับผิดชอบองค์กรขนาดใหญ่คุณสามารถคลี่คลายได้ในทุกๆทางเพราะนี่คือกรรมดีของคุณนั่นเองนะคะมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงของคุณหรอกค่ะที่คุณจะก้าวข้ามผ่านช่วงนี้ได้นั่นเองนะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คืออะไรคะคุณจะมีเงินเก็บเงินออม เซเว่นนับจากนี้เงินทองคุณมีเงินเก็บเงินออมคุณรวยอยู่แล้วค่ะแต่นี่คุณจะรวยด้วยอะไรคะเหมือนนะคะเหมือนคุณปลูกผลไม้วันนี้นะคะเมื่อวานนี้ขอบคุณนะคะพี่ที่อยู่อำเภอเทิงนะคะส่งลำไยมาให้แล้วก็คุณแม่ที่อยู่เชียงใหม่นะคะลำไยลูกโตมากเลยนะคะเดี๋ยวแม่หมอมารีวิวนะคะอร่อยมากหวานมากเลยนะคะถ้าใครอยากจะ ซื้อนะคะอุดหนุนก็แชทใต้ข้างล่างนะคะเดี๋ยวจะบอกพี่เขาให้นั่นเองนะคะนี่คืออร่อยลูกแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาตั้งราคาให้นะคะแล้วก็คุณแม่ที่อยู่เชียงใหม่นะคะมีทั้งเชียงใหม่มีทั้งเชียงรายนะคะทุกคนถ้าใครอยากอุดหนุนก็ แอดตามข้างล่างนี้นะคะบอกว่าอยากซื้อลำไยหรืออะไร เดี๋ยวแม่หมอนะคะ แชทไปถามราคาพี่เขาให้พี่เขาส่งราคามาให้ แล้วก็คุณแม่ที่อยู่เชียงใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ มาค่ะ ตอนนี้คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินออม สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินออม คุณไม่ใช่เป็นแค่เศรษฐี แต่คุณจะเป็นมหาเศรษฐี คุณบางคนเป็นทำงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์ของคุณก็จะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 King of Swords นะคะ King of Swords ราชาถือดาบ กว่าจะได้มาต้องบุกบันฟันชงเชง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ นี่คือความสำเร็จของคุณ ความยิ่งใหญ่ที่ฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการ แล้วความสำเร็จนี้ บารมีนี้เกิดขึ้นกับคุณทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพราะกรรมดีส่งผลให้แสงสว่างในชีวิตของคุณเกิดขึ้นอีกครั้ง บารมีของคุณเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ 7 วันนี้ หรือคุณอยากให้เป็นช่วงเวลาไหน คุณก็หลับตา 5 นาที แล้วนึกถึงว่าคุณอยากจะให้คุณประสบความสำเร็จตามไพ่นี้ในเรื่องอะไร คิดแค่ได้ 1 ข้อ แล้วสิ่งนั้นจะบังเกิดกับคุณภายใน 7 วันนั่นเองนะคะ นี่แต่อย่าลืมเวลา ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้บอกชื่อนามสกุลตัวเอง ชื่อเปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยน เลขที่บัตรประชาชนสำคัญที่สุดนะคะ เวลาคุณขับรถหรืออะไรคุณฟังไป คุณรถติดใช่ไหม คุณก็นิ่ง แล้วก็ทำสมาธิ แล้วก็เอ่ยถึงว่าคุณอยากเป็นแบบนี้ แล้วให้เงินนี้ได้มาจากตรงไหน คุณก็อธิษฐานเอา เพราะนี่คือกรรมดีของคุณกำลังส่งผลให้คุณเป็นมหาเศรษฐี King 2 King เป็น King of the Court นะคะ แล้วก็ King ถือดาบ The Empress แล้วก็ราชินีผู้ฉลาดปราดเปรื่องทั้งเรื่องปัญญา นั่นเองวันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเข้าสู่ทุกคนนั่นเอง วันนี้เช้านี้แม่หมอขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ